สวัสดีค่ะ พวกเราคณะกรรมการดำเนินงานอกทหน่วยศรีสะเกษ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษของพวกเราค่ะ
ไปชมกันเลย
นายปัญญาศิรากูล ประธานกรรมการอำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ
นางผ่องพิสุทธิ์ลาลุน รองประธานอำนวยการอกทหน่วยศรีสะเกษรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางชนิตาจันเติด รองประธานอำนวยการอกทหน่วยศรีสะเกษรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากรและฝ่ายวิชาการ นางสาวพรสวรรค์สัมมนา รองประธานกรรมการอำนวยการอกทหน่วยศรีสะเกษรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา คณะกรรมการดำเนินงานอกทหน่วยศรีสะเกษนายยงยุทธวันทอง ครูที่ปรึกษา นายมงคลศักดิ์งอโคตรนายก นายอนุวัฒน์พางาม รองนายก นายสุกิจปัดกอง ปฏิคม นางสาวปนัดดาจำปีโชติผู้สื่อข่าว นางสาวออนอนงตาลเอี่ยม เลขานุการ และนางสาววาสนาจันเพ็ง เหรัญญิก
สำนักงานอกทหน่วยศรีสะเกษ
หน่วยศรีสะเกษมี 5 ชมรมวิชาชีพได้แก่ ชมรมวิชาชีพพืชกรรม
ชมรมวิชาชีพสัตวบาล
ชมรมวิชาชีพประมง
ชมรมวิชาชีพเกษตรผสมผสาน
ชมรมวิชาชีพช่างกลเกษตร สาขาวิชาที่เปิดสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษได้แก่
แผนกวิชาพืชศาสตร์
แผนกวิชาบริหารธุรกิจ
แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร
แผนกวิชาเกษตรศาสตร์
แผนกวิชาสัตวศาสตร์ แผนกวิชาประมง แผนกวิชาช่างกลเกษตร
นี่เราก็อยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษเอ๊ะทำไมวันนี้คนเยอะจังเลยคะพี่ไอซ์
วันนี้คนเขามาดูน้องหอมแดงกันค่ะน้องอุ้ม
แล้วน้องหอมแดงนี่เป็นใครคะพี่ไอซ์
น้องหอมแดงนะคะ เป็นลูกฮิปโปเกิดใหม่ เป็นลูกของพ่อสมศรีและแม่เกศลินค่ะ น้องอุ้มอยากไปดูน้องหอมแดงไหมคะ
อยากค่ะ
งั้นเราไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ แล้วสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษอยู่ในความดูแลของใครคะพี่ไอซ์
สวนสมเด็จของเรานะคะ อยู่ในความดูแลของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษค่ะ
ว่าแต่สัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์มีทั้งหมดกี่ตัวคะพี่ไอซ์
น้องอุ้มอยากรู้ไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไอซ์จะพาไปชมนะคะ
ค่ะ
เข้าไปกันเลยค่ะ
หมูหันรสแสบดี คู่ขันประเพณีแสนโนนตา อร่อยนะไข่เค็มไพรบึง ปราสาทเยอะกราบพ่อมุมไปให้ถึงธรรมชาติงามซึ้งถึงคุณหันในอุ้ยจันทร์สำเร็จดังฝันกราบขอพรพ่อตาตนอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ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 
ค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวกันค่ะ พี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษค่ะ วันนี้หนูขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ได้ไหมคะ
ครับผม ครับครับ
ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ็มครับ
พี่เอ็มมาจาก จังหวัดไหนคะ
มาจากอำเภอราศีสไลยครับ
อืม
ศรีสะเกษ
พี่เอ็มนี่ได้เข้าไปดูน้องหอมแดงบ้างหรือยังคะ
เข้าไปดูครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับเมื่อกี้ก็เข้าไปดูแล้วคนเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในน้ำ <laughs> มันยังไม่ได้ขึ้นมาครับผมก็เห็นแวบๆครับผมเห็นอยู่
พี่เอ็มอยากบอกอะไรกับท่านผู้ชมไหมคะ
ก็ อยากจะฝาก นักท่องเที่ยวนะครับประชาชนทั่วไปทั้งในจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับก็เชิญชมมาให้กำลังใจน้องหอมแดงของเรานะครับซึ่งเป็นฮิปโปโปเตมัสน่ารักไม่แพ้กับน้องหมูเด้งแน่นอนนะครับผม
ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ครับ
หนูเป็นเด็กจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนะคะ วันนี้หนูขอสัมภาษณ์แม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้เลย
คุณแม่รู้สึกยังไงคะ
สวยมากจ้ะ
คุณแม่ได้ไปชมน้องหมูแดงบ้างหรือยังเอ้ยน้องหอมแดง
ยัง ยัง ยังยังจ้ะ
อันนี้เพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะคุณแม่
แม่น
รู้สึกยังไงคะเมื่อได้เข้ามาแล้ว
สวยมากจ้ะ
อยากบอกอะไรกับคุณผู้ชมบ้างคะ
แวะมาดูกันเยอะๆนะคะ
อ่า เมียอยู่อุบลเลย
สัมภาษณ์นะคะ หนูเป็นเด็กจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษค่ะ คุณพี่รู้สึกยังไงกับการมาเที่ยวสวนสมเด็จคะ
ก็เด็กๆตื่นเต้นดีค่ะ
น้องได้เห็นหอมแดงบ้างหรือยังคะ
ยัง
น้องหอมแดง
น้องไม่ตื่น
น้องชอบสัตว์อะไรที่สุดคะในสวนสมเด็จของเรา
น้องชอบอะไรลูก
น้องชอบอะไรคะ
น้องชอบอะไรคะ น้องมาดูอะไรวันเนี้ย
น้องมาดูฮิปโป เออ น้องฮิปโป
น้องมาดูฮิปโป น้องเห็นฮิปโปไหมลูก
เห็น
เห็นค่ะ
น่ารักไหมคะ น่ารัก น่ารัก หนูได้ถ่ายรูปกับน้องฮิปโปไหม หนูมาจากที่ไหนคะ
จากไพรบึงค่ะ
โอ้ ไพรบึงมาไกลเลย ขอให้น้องกลับบ้านดีๆนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายพี่ก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษค่ะ วันนี้พี่ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องได้ไหมคะ
ได้ครับ
คุณน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อวารินครับ
น้องวารินได้มาชมที่นี่บ่อยหรือยังคะ
มาบ้างไม่มาบ้างครับ
แล้วรู้สึกยังไงกับการที่มาเที่ยวที่นี่คะ
รู้สึกว่าธรรมชาติแล้วก็ร่มรื่นครับ
ครับ แล้วตอนนี้น้องได้ไปชมน้องหอมแดงหรือยังคะ
เห็นดูจากโลกโซเชียลก็อยากมาครับ แต่ก็มาบ้าง แต่คนก็เยอะครับ
น้องมีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมไหมคะ
อยากจะบอกว่ามาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีน้องฮิปโปที่ชื่อว่าน้องหอมแดงนะครับ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องหอมแดงด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่มีแค่น้องฮิปโปนะครับ แต่ยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นกวางหรือว่าสัตว์อื่นๆที่อยู่ในนี้นะครับ ก็สามารถมาชมมาให้อาหารสัตว์น้องได้นะครับ มาเลยนะครับ จะบอกว่าร่มรื่นมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
แดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี
เชิญชมละเมืองศรีสะเกษ เป็นเขตละแดนปราสาทขอม ข้าวหอมกระเทียมทุเรียนภูเขาไฟ ขอพรดังใจหลวงพ่อโตคู่บ้านเรา เชิญชมละเมืองศรีสะเกษ เป็นเขตละดอกดงลำดวน สวนสมเด็จหลากวัฒนธรรม
หลังจากที่ได้รับชมคลิปจบไปแล้ว อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมความสวยงามของจังหวัดศรีสะเกษของพวกเรานะคะ